ดอกจันแต่ขออนุญาตติน้อยเดียว เวทีแหม มันโทนสีเข้มโพด เขียวยงยงอยู่เวลามองขึ้นไปนานๆ มันบ่สบายตาปันไดว่าโดยเฉพาะกับผู้เฒ่า จุ๊บ เปิดแชทลับบุคคลปริศนาบอกว่าถ้าบ่มีผจกคนนี้แล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือสิดีกว่านี้ เกิดอิหยังขึ้นพี่น้องคะสำหรับแชทลับบุคคลปริศนาคนนี้เป็นไผ แล้วผจกคนที่กล่าวถึงคือใคร อ่ะเดี๋ยวสาวไอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันก่อนนะคะสำหรับที่สาวไอเว้าไปต้นคลิปเมื่อกี้ค่ะพี่น้องคะแชทลับบุคคลปริศนา เออเพิ่นได้แชทนะคะไปหาบุคคลคนหนึ่งซึ่งนะคะเป็นแชทที่เพิ่นพิมพ์เข้าไปนะคะ ข้อความนี้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวสาวไอขออ่านนะคะ ให้มิตรรักแฟนหมอลำได้ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เพิ่งได้เบิ่งสาวน้อยครั้งแรกของปีนี้บะ สาวน้อยภาพในรวมแหมเด็ดขาดคักอีหลี ยอมยอมยอม ต้องยอมยกให้เพิ่นเป็นเบอร์หนึ่งอีหลี เครื่องเสียง ความห่าวของจังหวะ ความแม่นยำของนักดนตรี ลงจังหวะตรงห้องเป๊ะๆเลย มีความต่อเนื่องบ่สะดุดเลย เวลาที่จบเพลงนี้ขึ้นต่อเพลงใหม่อะ วงเล็บนักดนตรีมืออาชีพมากๆมากๆ สคริปต์เต้ยช่วงลำ การดีไซน์การออกแบบองค์ประกอบของเวทีโดยใช้ แอล อี ดี เป็นป้ายไฟและใช้ในจำนวนที่พอดีแบบลงตัว วิธีการติดตั้งลำโพงซ้ายขวาซึ่งไม่เหมือนใคร แบบที่ต้องบ่มีหยังมาละโยงละย้ายให้เคียงตา เนี่ยสิ่งเหล่านี้ว่าแม่นตูข่อยคักแล้ว เจอสาวน้อยปีนี้ตูข่อยกะแอบเขินๆอยู่เด้อ ถ้าเฮ็ดขาดบาดนี้ อันนี้ชื่นชมจากใจจริงเลย ไม่ได้จะมาอวย จะมาจุดๆๆอะไรนะ เพราะไม่มีส่วนได้มีแต่ส่วนเสีย วงเล็บค่าบัตรค่าเหล้าค่าทิป ขอให้คำปรึกษาความเลิศเลิศแบบนี้ไปตลอดกาลและนานเถิด ดอกจันแต่ขออนุญาตติน้อยเดียว เวทีแหม มันโทนสีเข้มโพด เขียวยงยงอยู่เวลามองขึ้นไปนานๆ มันบ่สบายตาปันไดว่าโดยเฉพาะกับผู้เฒ่า จุ๊บ มันเป็นน้ำผจกมาเดียวมาจุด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 นี่บ่เฮือผลงานจึงออกมาแบบนี้ แล้วนะคะ ก็มีคนมาตอบข้อ อ่า ข้อความนี้บอกว่าแม่นยัง เออบ่แน่ใจนะคะว่าบุคคลคนนี้เป็นใครเนาะซึ่งนะคะผจก.มาเดี่ยวเพิ่นก็ได้โพสต์ลงหน้า Facebook ส่วนตัวเอาไว้แล้วและสำหรับแชทแชทนี่ก็น่าจะเป็นการแชทไปหาผจก.มาเดี่ยวนั่นล่ะซึ่งเพิ่นก็เป็นการโอ้อวยเป็นการชมได้พี่น้องค่ะชมทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าเพิ่นขอติผจก.มาเดี่ยวซึ่งจะบอกว่าข้อความที่เราพิมพ์มาแล้วก็บอกว่าเรื่อง แอล อี ดี ค่ะมันบ่เกี่ยวบ่บ่เกี่ยวนะคนละเรื่องเดียวกันนะคะกับผจก.มาเดี่ยวแต่บอกว่าติไม่ชอบผจก.คนนี้นะคะแล้วก็ใช้คำไม่สุภาพนะคะบอกว่าผจก.มาเดี่ยวจุดๆๆนั่นล่ะพี่น้องคะเพิ่นก็โพสต์เอาไว้แล้วสำหรับผจก.มาเดี่ยวที่หน้าเฟซของเพิ่นผู้ใดอยากอ่านข้อความเต็มๆนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่หน้าเฟซผจก.มาเดี่ยวแล้วพี่น้องคะมีคอมเมนต์คอมเมนต์นี้บอกว่าเพิ่นเว้าถึงวงหนึ่งหรือว่าวงสองผจก.มาเดี่ยวก็ได้มาตอบเด้พี่น้องคะบอกว่าวงหนึ่งสำหรับข้อความของบุคคลปริศนาท่านนี้พี่น้องคะเพิ่นก็มาแสดงความคิดเห็นเหมือนกับแชทไปหาใครสักคนนึงแต่สาวไอเดาว่าน่าจะเป็นผจก.มาเดี่ยวนั่นแหละเพิ่นก็ชมนะคะบอกว่าทางสาวน้อยหนึ่งคือสาวน้อยหนึ่งนี่แหละสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่าดีทุกอย่างเลยไปเบิ่งครั้งแรกเออชอบทุกอย่างมักทุกตรงเครื่องเสียงก็ดีเอ่อดนตรีก็ดีนักดนตรีก็ดีจะเตยล่ำเตยล่าเวทีดีเบิดแต่ว่าขอติอย่างเดียวเลยว่าเวทีนี่เขียวเกินไปบ่มักมองมันเขียวมันจะไล่ตาผู้เฒ่าเป็นน้ำผจก.มาเดียวแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็มีนะคะข้อความคือคำไม่สุภาพต่อลงมาด้วยเออผจก.มาเดียวแล้วก็ได้แคปนะคะข้อความนี้ลงมาโพสต์หน้า Facebook ตัวเองแล้วบอกว่าไปหาเลาะกินข้าวสากมาแต่ทางใดคือหัวแต่มาเบิงมือนี่เขาเปิดวงแต่โดนแล้วแล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะนะคะสามดวงสำหรับผจก.มาเดียวเฮาก็ฮู้กันดีเนาะพี่น้องขาว่าหน้าที่หลักๆเพิ่นตอนนี้เพิ่นดูแลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะเป็นผู้จัดการของบอสโจยมนินทร์นามวงศาหน้าที่หลักๆตอนนี้คือดูแลสาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่ว่าสาวน้อยจะเกิดอะไรขึ้นปัญหาอะไรต่างๆผจก.มาเดียวจะตัดสินใจแทนบอสโจทำหน้าที่แทนตรงนี้และเราก็เห็นแล้วพี่น้องค่ะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเกิดปัญหาอีหยังขึ้นผจก.มาเดียวเนี่ยค่ะเพิ่นจะเข้ามารับมือนะคะจัดการได้ทันท่วงทีบ่ว่าสิมีปัญหาคนมาก่อกวนนะคะคนมาโพสต์ก่อกวนสาวน้อยนะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์มาขอเงินต่างๆนานาเนี่ยผจก.มาเดียวเราฝ่าจัดการโดยเร็วและบอสโจยมนินทร์เองก็ไว้วางใจให้ผจก.มาเดี่ยวนะคะดูแลสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งตั้งแต่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องคะเพิ่นเปิดตัวมาเปิดฤดูกาลนี้มาเนี่ยก็มีกระแสมีชื่อเสียงศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนมากก็เป็น new gen เนาะพี่น้องคะแต่ทุกคนบอกเลยว่าผลงานดีความสามารถเด่นและก็ทำให้นะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยมีชื่อเสียงเร็วแล้วก็ไวตอนนี้คือคิวงานเยอะมากพี่น้องคะ อย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็คิวแน่นไม่แพ้สาวน้อยหนึ่งเลย ซึ่งนะคะสำหรับคืนนี้การแสดงของสาวน้อยนะคะ สาวน้อยหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ยโส แต่ถ้าสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่ลพบุรี ผู้ใดสะดวกเนาะอยู่ใกล้นะคะลพบุรีก็สามารถไปดูสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ ผู้ใดอยู่ไกลยโสธรนะคะ ก็ไปให้กำลังใจอีหลากันหลายๆเนาะที่ยโสธร แต่ในช่วงกลางวันมื้อนี้พี่น้องคะมีนัด meeting กันกับน้องอุ๋งอิ๋งเด้อนะคะสำหรับแบรนด์ดังเถ้าแก่น้อย และพรีเซนเตอร์ดังของเขาเออไปให้กำลังใจอีหลากันหลายๆเนาะที่จังหวัดร้อยเอ็ดส่วนนะคะค่ำคืนเนาะก็เป็นการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งวง และก็ไปพบอีหลากันได้อีกเนาะสำหรับการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จังหวัดยโสธรและนะคะข้อความนี้บอกเลยว่าบ่เกี่ยวกับผจกมาเดียวค่ะผจกมาเดียวดูแลสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพ่อใหญ่ไม่ได้ดูแลนะคะสาวน้อยหนึ่งนะ ซึ่งเวทีนะคะก็ไม่ได้เกี่ยวกันกับผจกมาเดียวเป็นนะคะความคิดของบอสโจโยมานีแล้วก็ทีมผู้บริหารทั้งหมด แต่บอกเลยว่าจอ แอล อี ดี แล้วเนี่ยคือสวยเด่นมากก็คือทำได้อะไรหลายอย่าง เป็นหมอลำนำสมัยนี่คือความคิดของบอสโจโยมานิน ซึ่งนะคะยังมีกลิ่นอายความเป็นหมอลำแต่ก็นำความทันสมัยนะคะเข้ามาผสมผสานทำให้เกิดความแปลกใหม่ในวงการหมอลำยอมรับเลยว่าผจกมาเดี่ยวบอสโจทีมผู้บริหารทุกคนนะคะความคิดเพิ่นเป็นเลิศอีหลีสำหรับบุคคลปริศนาท่านนี้นะคะก็บ่แน่ใจคือกันว่าเราเป็นไผเป็น เอฟ ซี สาวน้อยหรือเปล่าแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาเบิ่งหมอลำครั้งแรกเพิ่นก็ชมละแต่ว่าเพิ่นบอกว่านี่ละติเรื่องเวทีซึ่งมันบ่เกี่ยวกับผจกมาเดียวเด้อพ่อใหญ่อ่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวไอ้ก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ